ทองคำทั้งปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ทั้งสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมเท่ากับสิงหาคมเดือนเดียวทำนิวไฮสามครั้งติดต่อกันโอกาสไปต่อจะถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย แม้แต่มอง สามพัน ดอลลาร์มันก็มีโอกาสสูงแล้วนะครับสำหรับนาทีนี้โดยเฉพาะเหลือเวลาเพียงแค่เท่าไหร่ฮะไม่ถึงหนึ่งเดือนกับการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของอเมริกานะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ทองคำทั้งปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ทั้งสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมเท่ากับสิงหาคมเดือนเดียวทำนิวไฮสามครั้งติดต่อกันโอกาสไปต่อจะถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย แม้แต่มอง สามพัน ดอลลาร์มันก็มีโอกาสสูงแล้วนะครับสำหรับนาทีนี้โดยเฉพาะเหลือเวลาเพียงแค่เท่าไหร่ฮะไม่ถึงหนึ่งเดือนกับการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของอเมริกานะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตลาดทองคำเนี่ยนะผมเชื่อว่าทุกคนคงพอได้ยินได้ทราบกันแล้วแหละว่าเมื่อช่วงของวันศุกร์สุดท้ายตามเวลาในอเมริกาก็คือ สิบหก สิงหาคมแต่มันตรงกับเช้าวันเสาร์ของ สิบเจ็ด บ้านเราเนี่ยนะครับโอ้โหทองคำกระจุยกระจายเลยนะฮะแล้วเขาบอกแล้วครับว่าสถิติมีไว้ทำลายมันก็เรื่องจริงนะครับปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งทองส่งมอบทันที gold spot Gold Future ทองส่งมอบล่วงหน้ามีสถิติเกิดขึ้นส่งท้ายวันศุกร์ที่ผ่านไปชัดเจนเลยนะครับ gold spot ของวันศุกร์ของอเมริกาเนี่ยขึ้น สี่สิบสองเหรียญเก้าสิบสามและปิดไปที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญเจ็ดสิบสอง เซนต์ต่อออนซ์เท่ากับวันศุกร์คนเดียวขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะและนี่ก็เลยกลายเป็นสถิติใหม่เพราะของเดิมเนี่ยนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญหกสิบ เซนต์ของใหม่นี่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญเจ็ดสิบสอง เซนต์และที่สำคัญก็คือสูงสุดระหว่างวันของ gold spot ไปถึงนู่นเลยฮะ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือพฤหัสกับศุกร์ตามเวลานิวยอร์กเนี่ยนะครับทองคำขึ้น สองวัน ห้าสิบแปด เหรียญยี่สิบห้า เซนต์หรือเข้าไปถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชัดชัดแล้วนะฮะสำหรับ gold spot นะฮะที่ประเทศไทยนี่ชอบใช้อ้างอิงในการตั้งราคากันเนี่ยนะครับต่อมา gold future ล่วงหน้าโอ้โหนี่ไปไกลคือ gold future เนี่ยเขา lead ตลาดมาได้นานก่อน gold spot ที่จะทำทำลายสถิติในวันศุกร์ที่ สิบหกจำได้ไหมถ้าคุยกับบัญชาถ้าฟังตลอดจะรู้นะว่า gold future เนี่ยเขานำทองคำ new high มาสองวันติดแล้วแล้วพอมาถึงนี่วันศุกร์ที่ สิบหก นะฮะปรากฏว่า gold future เนี่ยดีดขึ้น สี่สิบห้า เหรียญสี่สิบ เซนต์วันศุกร์วันเดียวขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับและในที่สุดก็เกิดทั้งสถิติสูงสุดระหว่างวันและสถิติปิดเป็นประวัติการณ์นะครับปิดไปที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะครับกลายเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่และก็ราคาสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่อีกเช่นกันและผมพยายามบอกท่านผู้ชมไปแล้วใช่ไหมครับว่า Gold Future เนี่ยรวมกับศุกร์ สิบหก สิงหาคมคือเดือนเดียวเพียงแค่เกือบครึ่งเดือนเอาโทษนะต้องครึ่งเดือนจริงๆเลย สิบหก วันนี้นะฮะทำสถิติ สาม วันที่เป็นเรื่องของ New High นะครับเอากลับไปดูสิฮะปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบสาม โทษนะ สิบสอง สิงหาคมของ Gold Future ก็ สองพันห้าร้อยสี่ ดอลลาร์นี่ New High ละต่อมาวันที่ สิบสาม สิงหาคมก็เป็น สองพันห้าร้อยเจ็ด จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นี่ก็ new high ครั้งที่สองเสร็จแล้วก็มาถึง สิบหก สิงหาคมทิ้งช่วงมาประมาณ สาม วันเท่านั้นก็กลายเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์ นี่คือ สาม วันของ Gold Future ในเดือนสิงหาคมเกิดขึ้นจนได้และในที่สุดนั่นหมายความว่าราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันศุกร์ที่ สิบหก ตามเวลาในอเมริกาซึ่งเกิด new high เนี่ยนะครับขึ้นมาแล้วถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหลงทุนอะไรจะดีขนาดนี้ครับสำหรับในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้นะฮะและที่สำคัญน่าสนใจกันต่อไปก็คือว่า ดอลลาร์สหรัฐดูเหมือนจะมีทิศทางของการอ่อนค่าเมื่อมองภาพรวมจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ สิบเก้า ใช่ไหมฮะผมถือว่าตอนนี้เราเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะฮะปัจจัยแรกจะลากทองคำต่อก็คือเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเต็มสำหรับการลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ทุกคนเชียร์มองฟันธงจรดปากกาลงแน่ครั้งแรกในการที่ตรึงมารอบหลายปีและนั่นเราจะได้เห็นดอกเบี้ยของอเมริกาลงจากระดับที่แพงที่สุดในรอบ ยี่สิบสาม ปีเป็นครั้งแรกเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงตอนนี้น้ำหนักเทไปตรงนั้นเยอะ สองถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงในภาพรวมจนกระทั่งไปถึงวันที่เขาเริ่มตัดสินใจ ตัดสินลงดอกเบี้ยถูกไหมฮะก็แน่นอนครับความสัมพันธ์ของราคาทองคำการลงทุนทองคำผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีหมดแหละนะฮะดอลลาร์จะขึ้นจะลงก็ขึ้นกับดอกเบี้ยถูกไหมฮะเสร็จแล้วพอดอลลาร์ลงเนี่ยนะครับมันก็มีความหมายก็คือทองคำก็ควรจะขึ้นในขณะเดียวกันพอดอลลาร์ขึ้นทองคำก็ควรจะลงแต่ไม่เสมอไปแต่ส่วนใหญ่ตีซะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเกิดอาการนี้ส่วนปัจจัยที่สองคือการซื้อทองคำเข้าไปเก็บในทุนสำรองระหว่างประเทศของบรรดาเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆโตๆเช่นจีนอย่าลืมนะฮะจีนหยุดซื้อทองคำต่อเนื่องสามเดือนติดต่อกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวเลขที่จะออกมาโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมว่าจีนจะซื้อทองคำต่อเนื่องอีกหรือเปล่าซึ่งมันจะต้องมีปัจจัยนำพอสมควรถูกไหมฮะตัวประเด็นต่อไปก็คือว่าพวกตลาดบริโภคทองคำที่เป็นรองจากจีนอันนี้ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นอินเดียเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอินเดียนั้นตัดสินใจลดภาษีในการที่ซื้อทองคำทั้งเป็นเครื่องประดับทั้งเป็นเครื่องสะสมทั้งเป็นเครื่องของจิวเวลรี่นะฮะดังนั้นโอกาสที่คนอินเดียจะซื้อทองคำมากขึ้นอันนี้ก็ต้องจับสัญญาต่อในช่วงของประมาณไตรมาสที่สามถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่ก็มองกันต่อไปก็คือว่าถามท่านผู้ชมเลย คือทองคำตอนนี้นะฮะ Gold Future มัน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์เข้าไปแล้วนะฮะถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าทองคำเอาเป็นรูปเงินบาทนะ ห้าหมื่นบาทท่านผู้ชมคิดว่าทองคำ ห้าหมื่น บาทในประเทศไทยเนี่ยปีหน้าหรืออีกสองปีส่ง ส่งเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าทองคำในประเทศไทยเป็นสกุลเงินบาทนะฮะแต่ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะฮะปีหน้าหรืออีกสองปีถ้าใครคิดว่าปีหน้าพิมพ์ปีหน้าครับถ้าใครคิดว่าสองปีหมายถึงใช้เวลาอีกสองปีนะฮะก็พิมพ์สองปีส่งมาเลยนะครับเราจะรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นประเมินยังไง ห้าหมื่น บาทนะฮะ ฟังดีๆนะฮะ ห้าหมื่น บาทใช้เวลาปีหน้าหรืออีกสองปีนะครับส่งมานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าประเมินกันทั้งหมดอีกแรงหนึ่งที่มันจะกระแทกทองคำไปต่อก็คือว่า กันยายนจะเป็นครั้งแรกที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา และธนาคารกลางกลุ่มยูโรโซนเนี่ยนะครับพร้อมใจกันลงดอกเบี้ยมาเจอเจอกันในเดือนเดียวกัน โอ้โหท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าพอลงอย่างนั้นเนี่ยนะฮะด้วยพลังของการเคลื่อนย้ายเงินทุน ด้วยส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ย เมื่อเทียบกับแบงก์ชาติบ้านเรา ซึ่งก็จะมีการประชุมในวันพุธนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะได้ถามท่านผู้ชมต่อไปนะฮะมันจะเกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนครั้งหนึ่ง และเป็นครั้งสำคัญที่สุด หลังจากที่ดอกเบี้ยของอเมริกานั้นตรึงมาข้ามปีและหลาย หลายช่วงเวลามากนะครับ ดังนั้นถ้าท่านผู้ชมถามกันต่อก็ว่าทองคำไปต่อหรือไม่ โอกาสที่จะไปต่อมีค่อนข้างสูงทีเดียว และใครติดตามคุยกับบัญชานะกลับไปดูตั้งแต่ตอนไตรมาสที่หนึ่งกันนะครับ ผมเปิดตัวเลขแต่ละสำนักของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ระดับโลก ทั้งเฉพาะทางและไม่เฉพาะทางเกี่ยวกับทองคำนั้น ให้ท่านผู้ชมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ต้นปี และดูเหมือนว่าจะมีแค่สำนักเดียวที่คาดผิดก็คือธนาคารโลก เพราะธนาคารโลกบอกว่าปีนี้ราคาทองคำสูงสุดคือ สองพันสี่ร้อย มันไม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้มันมา สองพันห้าร้อย ต่อให้เป็น gold spot ตอนนี้ก็จะแตะ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ แล้วตอนนี้เปิดตลาดขึ้นมาในแถบเอเชีย gold spot นั้นเกิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกันนะฮะถามท่านผู้ชมแล้วครับ ห้าหมื่น บาททองคำในประเทศไทยท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าหรืออีกสองปี แต่ใครคิดว่าปีหน้าพิมพ์ปีหน้านะถ้าใครคิดว่าอีกสองปีพิมพ์สองปีส่งมานะครับแล้วเดี๋ยวจะดูกันท่านผู้ชมมองทองคำเหมือนอย่างที่เขามองกันหรือเปล่านะฮะ